สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะอาจจะแบบเห็นหน้าเราแปลกๆไปนิดนึงนะคะ
อืม
เพราะว่าวันนี้เนี่ยน้องเยลมาอยู่กับพี่คนใหม่นั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นแขกรับเชิญของเรานั่นเอง
อ่ะฮะ
ชื่ออะไรคะ
ชมพู่ค่ะ
อ่าวันนี้เราอยู่ที่งานอะไรพี่ชมพู่
วันนี้นะคะพิเศษสุดเลยเราอยู่ที่งานนะคะ Big Motor Sale นะคะ สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ที่สะดุดตาหรือว่าแปลกตามากๆเลย
อืม
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเขามีไฮไลท์รุ่นรถนะคะ
ใช่ค่ะ
รวมกันถึง หก รุ่นรถกันด้วยกันเลยนะอืมเดี๋ยวพาไปดูรุ่นรถแรกกันเลยค่ะ
อืม
ก็เริ่มที่รถรุ่นแรกเลยนะคะ
อืม
ก็จะเป็นเจ้าตัว
ค่ะ
Alphard นั่นเองนะคะ ซึ่งที่บูธนี้นะคะ เขาก็เอาตัวสีขาวมุกมาเนาะ ในส่วนของภายนอกนะคะ ด้านหน้าของเจ้า Alphard เนี่ย เขาจะดูมีความเอ่อหรูหรานะคะ แล้วก็ luxury มากๆเลย สามารถใส่กับชุดแต่ง Modellista ได้ด้วยนะคะ ซึ่งในส่วนของชุดแต่ง Modellista หลายๆท่านอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะว่าจะทำให้มีความ luxury มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันดีกว่านะคะ
ค่ะ
ค่ะในส่วนของด้านนี้เลย เขาก็จะออกแบบมาทำให้การนั่งขับขี่นะคะ ดูสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนมากเนี่ยถ้าเป็นรถพวกเอ่อรถตู้รถแวนอะไรอย่างงี้เนาะในฝั่งของคนขับเนี่ยอาจจะไม่ใช่เบาะเดียวกับผู้โดยสาร แต่อันเนี้ยเขาทำเป็นเบาะโซฟาเหมือนผู้โดยสารนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้มีปุ่ม push start นะคะ มีเกียร์แบบออโต้นะคะ แล้วมีหน้าจอกว้างมากๆเลยนะคะ ก็คือดูสะดวกสบายมากๆเลย
ค่ะส่วนของตัวที่นั่งนะคะ ตรงนี้จะบอกว่าสะดวกสบายมากเลยนะคะ ก็อย่างเงี้ยจะมีเบาะคือเขาจะมีที่สามารถแบบว่าให้เราเนี่ย วางของได้นะคะ แล้วก็แบบแต่งหน้าได้เนาะสำหรับคุณผู้หญิงอย่างนี้เนาะมีกระจกให้นะคะ ส่วนตัวแก้วหรืออะไรเงี้ยค่ะเขาจะมีเป็นเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยเนาะสามารถเลื่อนปรับเบาะได้เป็นระบบไฟฟ้าค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อตัว Vellfire นะคะ เราไปดูภายในกันดีกว่า
ไม่เหมือนกันใช่ไหมน้องเยล
ใช่ เขาจะเป็นสีดำซึ่งมันจะดูทันสมัย
ค่ะ
ก็ดูเท่กว่านะคะ ซึ่งเจ้าตัว Vellfire เนี่ยเขาจะออกแบบให้ดูเอ่อมีความ luxury เนาะแล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่านะคะ
อืม
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าสำหรับภายในนะคะเขาไม่มีความแตกต่างกับเจ้าตัว
อืม
Alphard มากนะคะ แต่ว่ามีด้านในส่วนของลูกเล่นนะคะ ภายในเนี่ยจะมีความที่จะไม่เหมือน Alphard นั่นเองนะคะอย่างตรงนี้นะคะก็สำหรับเจ้าตัว
อืม
Alphard เนี่ยเขาจะมีเอ่อเหมือนที่วางนะคะขึ้นมาแต่ว่าเจ้าตัว Vellfire จะไม่มีนะคะ แต่ว่าในส่วนของเบาะเนี่ยก็จะปรับได้เหมือนกันนั่นเองค่ะ ค่ะแล้วนี่นะคะก็จะเป็นด้านหลังของตัว Vellfire นั่นเองนะคะ ก็มีความกว้างขวางมากๆเลย
กว้างมาก ตัวนี้เขาสามารถแบบพับเออพับเก็บได้ด้วยนะ
นี่ ใช่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ยังมีในส่วนของรางนะคะ ที่เวลาเราปรับเบาะเนี่ยเขาจะเลื่อนเป็นระบบไฟฟ้านั่นเองค่ะนี่ปิดก็เหมือนของ
อืม
Alphard เลยนะคะ จะมีปุ่มตรงนี้อ้าวนี่ค่ะ แล้วก็บรรยากาศนะคะ
อ่ะ
มีทั้งรถ Corolla Altis นะ มี
อืม
ตัว จี อาร์ Sport ใช่แล้วตัวนี้เป็น
จีอาร์
จี อาร์ Sport นะคะ
ใช่ แล้วก็ตัวนี้ Innova ของเราตัว
อืม
Innova ที่ออกใหม่เนาะ
ใช่แล้วค่ะ ก็สำหรับเจ้าตัว Innova Zenix นะคะ แล้วก็เป็นสีใหม่นั่นเอง สีใหม่อาจจะบอกว่าสวยมากเลยนะคะ
ใช่
นี่ ก็อยากให้เห็นนะคะ เพราะว่าเขามีความที่แบบ
ไม่ห่วงอ่ะ จริงๆ เพราะว่า เม็ดสีเขาเยอะมาก เมทัลลิกเขาเยอะ เออ มันเยอะกว่าแบบว่าสีสีปกติอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ แล้วเบาะของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ two-tone ด้วยสำหรับเจ้าตัว Innova นะเหมาะสำหรับครอบครัวนะคะ ครอบครัวที่เป็นครอบครัวใหญ่ๆนะ
เออเพิ่งสังเกตเห็นว่าเขาจะมีตัวรองนั่งให้ด้วย
ใช่ ใช่ไหน
ไอ้รองรองน่องอ่ะ
ล้อรองน่องก็คือเป็น่ที่พักขาเอง
ใช อ่า
ก็สามารถเหยียดได้ด้วยนะคะ นี่เลยเห็นไหมเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะ นี่ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าไม่อยากใช้ก็แค่ปิดเก็บไป นี่ ก็อันนี้นะ ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสน
ค่ะ
ประมาณนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นตัวไฮบริดด้วยนะพี่ชมพู่
อืม ก็คือเป็นระบบไฟฟ้าประหยัดน้ำมัน
ใช่แล้วประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ
จังหน้าเขาก็แต่งให้แต่งให้หมดเลย
ใช่
นะคะ
เปลี่ยนทั้งเอ่อ
อืม
ฝากระโปรงหน้าแล้วก็กระจกมองข้างนะคะ ก็ล้อแม็กมากล้อแม็กเนี่ยไม่เคยเห็นเลยนะ เพราะว่าเขาแบบมีกากเพชร
อืม
glitter ด้วยอ่ะ น่ารักมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาถึงตัวไฮไลท์อีกหนึ่งตัวนั่นเองนะคะ ของเดือนหน้าเนี่ยจะมีแคมเปญ The Black Hawk Sing นั่นเองนะคะ
ค่ะ เครื่องยนต์เขาก็แต่งเหมือนกันนะน้องเยล
ใช่แล้วก็คือแต่งมาจัดเต็มมากๆเลยนะคะ
อืม
ใครที่แบบได้ใช้ไปเนี่ยแล้วแบบเอาไปซิ่งก็คงซิ่งน่าดู
เท่ก็คือ
ใช่ปะ
ได้ใช้ทำงานด้วย แต่ก็แบบว่าไม่ได้แบบดูเขาเรียกอะไรอ่ะ
อืม
คือสวยไปด้วยอ่ะ
ไฮไลท์รถคร่าวๆนะคะของบูธโตโยต้าในงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบสาม นะคะ ท่านใดสนใจอยากจะซื้อรถนะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ เรามีแคมเปญพิเศษให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวน์ศูนย์หรือว่าดอกเบี้ยต่ำนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามได้เลยที่เพจโตโยต้าสุวรรณภูมิค่ะ
ใช่ค่ะค่ะสำหรับครั้งหน้านะคะ เราจะไปรีวิวที่ไหนกันอีกก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ